เอราวัณสะเทือนเอเชียกลับตาลปัตรคดีพลิกเมื่อเสียงยืนยันจาก AFC ดังขึ้นกลางความงุนงงของทั้งภูมิภาค เอเชียทั้งทวีปแทบหยุดหายใจในชั่วขณะ เมื่อผลการแข่งขันและการพิจารณาคดีที่หลายฝ่ายเชื่อว่าจบไปแล้ว กลับถูกพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เวียดนามได้รับการยืนยันให้เข้ารอบอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางกระแสโต้เถียงคำถามความไม่พอใจและเสียงวิจารณ์ที่ถาโถมไม่หยุด เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความยุติธรรมและความรู้สึกของแฟนบอลนับล้าน โดยเฉพาะในประเทศไทยที่คำว่า เอราวัณสะเทือนเอเชีย กลายเป็นสัญลักษณ์ของแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์และความเชื่อมั่นในระบบการแข่งขัน เรื่องราวเริ่มต้นจากเกมที่หลายคนเฝ้ารอ ผลการแข่งขันในสนามดูเหมือนจะชัดเจน ทุกจังหวะทุกประตูทุกการตัดสินของผู้ตัดสินถูกจับตามองอย่างละเอียด แฟนบอลไทยจำนวนมากเชื่อว่าบทสรุปได้ถูกเขียนขึ้นแล้ว แต่หลังจากเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เรื่องราวกลับไม่จบลงง่ายๆ การร้องเรียนการตรวจสอบย้อนหลังและการตีความกติกาอย่างเข้มข้นถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาใหม่ จนในที่สุด AFC ออกแถลงการยืนยันว่าเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบต่อไป การตัดสินนี้กลายเป็นชนวนให้เกิดกระแสถกเถียงครั้งใหญ่ เพราะมันสวนทางกับความรู้สึกและความเข้าใจของแฟนบอลจำนวนมาก สำหรับแฟนบอลไทยความรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากชัยชนะที่คิดว่าอยู่ในมือ เสียงในโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยคำถามว่าเหตุใดกติกาถึงถูกตีความในลักษณะนี้ ทำไมการตัดสินใจจึงออกมาเช่นนี้ และความยุติธรรมในวงการฟุตบอลเอเชียยังคงมีอยู่หรือไม่ คำถามเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากอคติ แต่เกิดจากความรักในเกมความผูกพันกับทีมชาติและความคาดหวังว่าการแข่งขันระดับทวีปควรยืนอยู่บนหลักความโปร่งใส ในอีกด้านหนึ่งเวียดนามเองก็ไม่ได้อยู่อย่างสงบสุข การได้เข้ารอบท่ามกลางกระแสคัดค้านไม่ได้ทำให้แฟนบอลเวียดนามรู้สึกสบายใจทั้งหมด เพราะพวกเขาต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสายตาทั้งเอเชีย หลายเสียงตั้งคำถามถึงความชอบธรรม ขณะที่อีกหลายเสียงมองว่านี่คือสิทธิที่พวกเขาควรได้รับตามกติกา ความแตกต่างของมุมมองนี้ทำให้บรรยากาศฟุตบอลเอเชียตึงเครียดกว่าที่เคยเป็น แตงโมลงปิยพงษ์ยิงกลายเป็นอีกชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงเวลาเดียวกัน คำพูดการวิเคราะห์และมุมมองของเขาถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะเขาไม่เพียงพูดในฐานะอดีตนักเตะหรือกูรูฟุตบอล แต่พูดในฐานะคนที่เข้าใจหัวใจแฟนบอลไทยอย่างลึกซึ้ง การอธิบายเหตุการณ์ด้วยภาษาที่ตรงไปตรงมา ผสมผสานอารมณ์ขันความจริงจัง และการตั้งคำถามอย่างมีเหตุผลทำให้หลายคนรู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีคนที่กล้าพูดในสิ่งที่แฟนบอลกำลังรู้สึก ปิยพงษ์ยิงไม่ได้เพียงแค่โต้แย้งผลการตัดสิน แต่เขาชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของฟุตบอลเอเชีย ตั้งแต่ความไม่ชัดเจนของกติกามาตรฐานการตัดสินไปจนถึงการสื่อสารขององค์กรใหญ่ที่บางครั้งดูห่างไกลจากความรู้สึกของแฟนบอล เสียงของเขาสะท้อนความคับข้องใจที่สะสมมานาน ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว แต่เป็นหลายเหตุการณ์ในอดีตที่แฟนบอลไทยรู้สึกว่าต้องยอมรับในสิ่งที่ไม่ยุติธรรม เหตุการณ์เอราวัณสะเทือนเอเชียจึงไม่ใช่เพียงข่าวกีฬา แต่มันกลายเป็นบทสนทนาทางสังคม คนเริ่มพูดถึงความหมายของคำว่าความยุติธรรมในกีฬา การยอมรับผลการแข่งขันและบทบาทขององค์กรกำกับดูแลแฟนบอลรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามมากขึ้น ไม่ใช่แค่เชียร์ตามอารมณ์แต่พยายามทำความเข้าใจเบื้องหลังการตัดสินใจเหล่านั้น ความตื่นตัวนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวัฒนธรรมการเชียร์ฟุตบอลในภูมิภาค ในมุมของทีมชาติไทยเหตุการณ์นี้เป็นบททดสอบทางจิตใจ นักเตะสตาฟโค้ชและผู้บริหารต้องรับมือกับความผิดหวัง และแรงกดดันจากสาธารณชนการรักษาสมาธิและความเป็นมืออาชีพท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นหากทีมต้องการก้าวต่อไปในอนาคต หลายคนมองว่านี่อาจเป็นแรงผลักดันให้ฟุตบอลไทยต้องแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่แค่ในสนามแต่รวมถึงการทำงานนอกสนามการทำความเข้าใจกติกาและการมีบทบาทเชิงรุกในเวทีเอเชีย ขณะเดียวกัน AFC เองก็เผชิญกับความท้าทายด้านความน่าเชื่อถือ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้พวกเขาถูกจับตามองมากขึ้นกว่าเดิม ทุกการแถลงทุกคำอธิบายถูกวิเคราะห์อย่างละเอียด แฟนบอลไม่ได้ต้องการเพียงคำว่า ตามกติกา แต่ต้องการเหตุผลที่ชัดเจนเข้าใจง่ายและสอดคล้องกับความรู้สึกยุติธรรม หากองค์กรไม่สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่องว่างระหว่างผู้บริหารกับแฟนบอลก็จะยิ่งกว้างขึ้น เรื่องราวนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังของสื่อและโซเชียลมีเดีย ข่าวสารแพร่กระจายรวดเร็วความคิดเห็นถูกส่งต่อเป็นวงกว้างในเวลาไม่กี่นาที ทั้งด้านบวกและด้านลบนักวิเคราะห์ยูทูบเบอร์และแฟนบอลทั่วไปต่างมีเวทีของตัวเอง เสียงเล็กเสียงน้อยรวมกันกลายเป็นกระแสใหญ่ที่องค์กรใดก็ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป ในท้ายที่สุดไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรเอราวัณสะเทือนเอเชียได้ทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเอเชีย มันสอนให้เรารู้ว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม 90 นาทีแต่เป็นเรื่องของความรู้สึกความหวังและความยุติธรรมที่ผู้คนผูกพันอย่างลึกซึ้ง สำหรับแฟนบอลไทยความเจ็บปวดอาจยังไม่จางหายแต่ในความเจ็บปวดนั้นก็มีบทเรียน มีพลังและมีคำถามที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคต แตงโมลงปิยพงษ์ยิงและเสียงของแฟนบอลจำนวนมากอาจไม่สามารถเปลี่ยนผลการตัดสินในวันนี้ได้ แต่พวกเขาได้จุดประกายการสนทนาที่สำคัญ ว่าฟุตบอลเอเชียควรเดินไปในทิศทางใด และความยุติธรรมที่แท้จริงควรมีหน้าตาอย่างไร เมื่อฝุ่นควันเริ่มจางลงสิ่งที่เหลืออยู่คือความทรงจำของเหตุการณ์นี้ และคำถามที่ยังคงลอยอยู่ในใจของแฟนบอลทั่วทั้งทวีป ว่าครั้งต่อไปเอราวัณจะสะเทือนอีกหรือไม่และเราจะพร้อมรับมือกับมันอย่างไร